ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ลงบิ้งที่สองนะครับ อ่าซึ่งเป็นเรื่องมีจำนวนพื้นที่จำนวนจำนวนห้าไร่นะห้าไร่ อ่าแล้วก็จะทำเป็นสองบิ้ง นะครับจากการทำนาปีทุกปีที่ผ่านมาแล้วว่า ดินมันเอียงมาด้านนี้นะ มาด้านนี้ก็เลยต้องปรับให้เป็นบิ้งเดียวนาเดียว นะครับโดยทีมงานรถไถ สโรกราวนะ <laughs> ทีมงานรถไถผู้นำสโรกราวนะ ก็ นะมา ให้ ทำการให้นะครับ นะจำนวนสามคันด้วยกัน นะครับตัวนี้ก็คืออยู่ใน ติดกับลาดยางเขตพื้นที่อำเภอกระสังนะ ในเขตพื้นที่ตำบลกระสัง นะครับก็คือ ถ้าไม่ปรับดินเลยนะก็มีแต่หญ้าตัวนี้นะที่มานะครับมีแต่หญ้าตัวนี้นะ ซึ่งรากลึกมาก ทางโน้นนะเป็นเปลี่ยนคนขับแล้วจาก ลูกน้องมาเป็นหัวหน้าแล้วนะท่านผู้ใหญ่ปรัง ผู้ใหญ่สวัยโสนะคันโน้น อีกสองคันด้านนี้ก็ปรับหน้าดินนะ พี่สวัสดิ์จริตดำผู้ช่วยงา นะครับก็ทำเป็นนาเดียวนะครับ นะอย่างน้อยก็เผื่อมี หว่านข้าวงอกขึ้นหญ้าขึ้นต้องการตัดก็ติดลาดยางตัดได้สบายๆครับ ให้ดันดินมาลงทางนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะขังทางนี้โดยส่วนมาก มันต่ำนะต่ำตรงมุมนี้จะต่ำ ที่ดินมันเอียงข้างหนึ่ง นะครับปรับหน้าดินโดยผู้ใหญ่สวัสดิ์จริตดำนะอดีตผู้ใหญ่โคกกลางหมู่สิบสอง นะ ครับชีวิตเกษตรกรเป็นอย่างนี้ครับต้อง เตรียมเมื่อใกล้ฤดูหว่านข้าวก็ต้องเตรียม เตรียมไถดะไถเปร เตรียมหว่านนะ ครับเรียนที่แล้วก็ท่านผู้ใหญ่วิสิติมท่านรานผู้ใหญ่ปรังนะ เจ้าของรถไถเองครับขับเอง อ่าคูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์ แปด ห้า พี นะ อ่างานนี้เร่งอย่างเดียวครับ ตอนนี้คันนาสองคันนาไปหมดแล้วครับเตรียมดันออก